สวัสดีจ้า วันนี้จะต้มข้าวต้มกินนะจ๊ะ ไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ ต้มข้าวต้มกิน ก็จะใส่หมู ใส่กระเทียม พริกไทย ใส่ผงปรุงรสนะจ๊ะ ผัดกระเทียมพริกไทย ผัดหมู ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ทำแบบโบราณโบราณเลยนะจ๊ะ ทำแบบง่ายๆ อันนี้ไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะจ๊ะ ก็ไม่ค่อยชอบกิน แล้วก็ไม่ได้ซื้อด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีใครมาขาย ก็เลยไม่ได้ใส่นะจ๊ะ ทำแบบง่ายๆ อยู่ง่ายกินง่ายนะจ๊ะ ทำหม้อเดียวกินกันทั้งคนทั้งแมวนะจ๊ะ กินทั้งคนทั้งแมวทั้งหมาก็หม้อใหญ่เลยนะจ๊ะตอนนี้ ต้มเยอะเลย ใส่หมูบดลงไปเยอะๆ นะจ๊ะ ก็เยอะเลยนะ ใส่ไปเยอะเลย ก็จะกินกันทั้งบ้านเลยนะจ๊ะวันนี้ กินง่ายๆ เบื่ออาหารนะจ๊ะ ไม่ค่อยอยากกินข้าวเลย วันนี้จะกินข้าวต้มทั้งวันเลยจ้า